ครับพี่อ้นพูดถึงเกมนี้ครับรู้สึกค่อนข้างอึดอัดพอสมควรนะครับกว่าจะเก็บชัยชนะได้ครับ
ก็เอ่อมันก็ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับแล้วก็ทางขอนแก่นเองจริงๆจะบอกว่า เขามีชุดหนึ่งที่สามารถแบบ rotation ได้นะครับแล้วก็ เอ่อ น้องเขาก็ทำผลงานได้ดีนะครับบวกกับของเราเองที่เพิ่งเล่นกับประจวบเมื่อสองวันที่แล้วด้วยแล้วก็ เอ่อด้วยที่มีผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บด้วยเราก็เลยยังต้องใช้ผู้เล่นตัวหลักนะครับลงเล่นอยู่ก็เลยอาจจะมีเรื่องความอ่อนล้าของของลูกทีมผมด้วยครับ
ครับโปรแกรมพรุ่งนี้อาจจะถี่ครับแต่ว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้ก็เป็นนัดสุดท้ายของเลกแรกครับแต่ว่าต้องเจอเชียงใหม่ครับที่เขาก็หนีตกชั้นอยู่ครับโค้ชอ้นมองไงครับ
ก็ มันก็เหมือนเป็นทีมอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ก็อยู่ในโซน ลุ้นตกชั้นด้วยกัน ก็น่าจะเป็นเกมที่สำคัญของพวกเราเหมือนกันที่จะเปิดบ้านที่บุญญานะครับก็ ตอนนี้ก็พยายามจะให้นักบอลพักแล้วก็ให้ให้สดแล้วก็พร้อมที่สุดนะครับสำหรับเกมวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ครับ
อีกหนึ่งอย่างครับจะปิดฤดูกาลเนี่ยครับจะมีการเสริมทัพได้คุยกับบอร์ดบ้างหรือยังครับ
ก็อยากได้นะครับแต่ก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกับทางผู้บริหารนิดนึงเพราะว่า ก็เคยพูดไปแล้วนะครับเมื่อหลังเกมที่แล้วว่า ด้วย ขนาดทีมของเรานะครับบางทีเราอยากได้แต่บางทีมันก็อาจจะไม่พร้อมนะอาจจะไม่ได้อยากมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการทุกอย่างแต่ก็ จะขอขึ้นไปคุยก่อนว่าเราจะพอหาใครมาเสริมในเลขสองได้บ้างครับ ขอบคุณครับ